ครับสำหรับ ISUZU DMAX คันนี้ครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนโคมไฟตัดหมอกนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับตัวโคม นะฮะอันนี้ที่เปลี่ยนไปนะครับ อันนี้โคมเดิมนะครับที่แตก นะครับทดสอบไฟนิดนึงครับเปิดไฟตัดหมอกครับ โอเคครับปิดปกตินะฮะ เรียบร้อยครับลูกค้าท่านไหนครับมีปัญหาเรื่องของไฟตัดหมอกแตกนะครับอยากติดตั้งชุดไฟตัดหมอกครับติดต่อได้ที่ร้านเด่นโมดิฟายระยองครับสาขาบายพาสสามสิบหก ติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่ สี่ สอง แปด เก้าติดต่อคุณเด่นได้เลยครับสวัสดีครับ
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm no different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away, but I keep on falling. You said I'd fly anyway, but I keep on falling.
สวัสดีครับวันนี้ลูกค้านำรถ ISUZU DMAX ครับมาดำเนินการเปลี่ยนชุดไฟตัดหมอกนะครับ ก็เปลี่ยนข้างเดียวนะครับอันนี้ลูกค้ามีอาการแตกมาหนึ่งข้าง นะครับอีกข้างหนึ่งปกติ นะครับเดี๋ยวทำการ เปลี่ยนครับดำเนินการได้เลยครับ